แม่ แม่ แม่
เลือกไม่ได้ไงทำไมเราต้องเลือกอะชีวิตทำไม
ทำไมเราต้องเลือกทำไมเราต้องเลือกใช่ปะเกล
พอพี่ต้องถามเมียพี่เขาประหยัดมาก
ทำไมเราต้องเลือกในเมื่อเรารักทั้งสองคนใช่ไหมคะ น้องเกลทำให้ดูแล้วค่ะ รักทั้งสองคนก็เก็บไว้ทั้งสองคนนะคะ ไม่ต้องเลือกค่ะ นั่งตักพี่จุนนะคะ มือก็เอื้อมไปจับมือพี่คุณค่ะ เดี๋ยวพี่คุณจะน้อยใจนะ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยนะ เครดิตจากโพลิพัทจัดให้นะคะ
เกล ไอขอนั่งตักพี่ไอขอนั่งตักพี่จุนบ้างได้ปะ ทำไมอ่ะ เฮ้ย
แล้วปกติเราเป็นคนประหยัด เป็นคนประหยัดไหม
แม่
เลือกไม่ได้ไงทำไมเราต้องเลือกอะชีวิตทำไม
ทำไมเราต้องเลือกทำไมเราต้องเลือกใช่ปะเกล
พอพี่ต้องถามเมียพี่เขาประหยัดมากเขาใช้มือถือ iPhone 13 มาเลย ปีปะ ว่าที่เรายอมออกรายการนี้เพราะเราได้ค่าตัว ที่เรายอมออกรายการนี้เพราะเราได้ค่าตัวจริงไหม
ทำไมตัวเหลว อยู่ๆก็ตัวเหลวเป็นน้ำเลยป้า
ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะเดินออกจากประตู คนละประตูนะ เดี๋ยวพี่ไป mark จุดอีกที กั้นมันเป็นยังไงบ้างแล้วเราก็จะมีภาพตอนที่ พอพี่ต้องถามเมียพี่เขาประหยัดมากเขาใช้มือถือ iPhone 13 มาเลยปีปะ ว่าที่เรายอมออกรายการนี้เพราะเราได้ค่าตัว ที่เรายอมออกรายการนี้เพราะเราได้ค่าตัวจริงไหม
ทำไมตัวเหลว อยู่ๆก็ตัวเหลวเป็นน้ำเลยป้า
ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะเดินออกจากประตู คนละประตูนะ เดี๋ยวพี่ไป mark จุดอีกที กั้นมันเป็นยังไงบ้างแล้วเราก็จะมีภาพตอนที่